สวัสดีครับวันนี้ Pituck on tour พามาเที่ยววัดสระลงเรือเรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลก ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ครับผมก่อนอื่นเราก็ไปไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตกันก่อนเลย เพราะนี่เขาน่าจะทำขึ้นมาใหม่ นะครับ องค์ยังใหญ่ ไปกัน ได้ครับ แล้วก็ มันร้อนไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ ถือว่าได้ออกกำลังกายเล็กน้อย นะใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เขาทำรายละเอียดอะดูที่มือ เพราะเส้นเส้นเลือดด้วย
ดู
ดูรายละเอียด ลมแรงมาก นี่ นู่นดูดู โอเค เดี๋ยวมาขอพรกัน ไม่เป็นไร ไปเดินนู่นมายังไปดูบรรยากาศรอบๆ
มืดมาก
สมเด็จพระพุทธจารย์โตกัน ดู วันนี้อากาศดีด้วย เขาทำแบบรายละเอียดกระทั่งแบบ ดูดิ รอยเล็บรอยนิ้วเห็นปะ รายละเอียดปะ ลองซูมเข้าไปดู เห็นปะดูรอยนิ้วเห็นปะ เป็นเหมือนรอยนิ้วคนจริงๆนะ
อืม
เออเห็นปะ เขาแบบว่าเป็นเส้นเลือดเป็นอะไรแบบที่นี่ทำละเอียดมาก
ดู
ครับเขาสร้างมาหลายปีแล้วแหละแต่เมื่อก่อนมันไม่มีไงตอนที่เคยมานี่มาครั้งที่สามนี่มีบ่อน้ำด้วย นี่มีเต่าด้วยไหม
ไหน
มีบ่อน้ำเต่า เต่าเพียบเลย
ว้าวมีปลาด้วย
นี่เขาทำจำลองตรงนี้
เห็นปลาไหม น้องเต่าน้องเต่า
นี่ โอเค ไป ไปเดี๋ยวเราจะไปที่เรือกันนะครับ นี่ อันนี้ก็มีประชาสัมพันธ์ มีว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้มืดจังเลย
มีแบบบางคนเขาก็เอา บางคนเขาก็ไอ้นี่ไปนะ แต่เราเดินไปดีกว่า
ป๊าป๊ามีรถไฟด้วย ถ่ายถ่ายบนรถไฟไหม
ไม่เป็นรถไฟรถไฟขึ้นไม่ได้
ทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ย
อ้าว
นี่รถไฟนี่
อ๋อยังไม่ขึ้น ยังไม่ได้ไป ลงเรือก่อน
ที่ใหญ่มากเลย
โอ้ที่เย็นมาก เดี๋ยวเราจะไปเข้า ปากพระราหู เราจะให้ถอดรองเท้าใส่ถุงนะครับ ไปพร้อมล่องเรือกันยัง ไปครับเพื่อนๆ ก่อนอื่น เขาก็จะมีถุงให้นี่
ไหน
นี่ไงถุงวัดสระลงเรือ ไปก็อันนี้ปีเท้า นี่
ขอเจริญพ
โอ้ยตกใจ
ร
โอ้
ญาติโยม ที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มี
<laughs> ป๊าป๊า
เราต้องกันออกไปแล้ว
อายุ วันโน สุขังพลังร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยตลอด
หัวมันอ่อน
ก่อนเข้านะครับเราก่อนที่จะเข้าไปเราก็จุดธูปไหว้ก่อน เขาจะมีคาถาบอกไปครับแล้วเราก็ไปลอด เราหกได้ อันนี้รองเท้าเรา
ลาหู
ต้องลองตะแกรงดู ลองตะแกรง โอ้ เย็นมาก ยิ่งเข้ามายิ่งเย็น ข้างๆก็จะเป็นรูปอันนี้เห็นไหม เขามีคนมานั่งวาดตอนที่วัดท่านแรกก็มีคนมานั่งวาดอยู่เขามีชื่ออยู่ เป็นภาพจิตรกรรมของเขานะ มองข้างนอกเหมือนเข้ามาไม่ลึกใช่ป่ะ
อืม
พอเข้าเข้ามา ลึกมากวันนี้ไม่ต้องไปวิ่งออกกำลังกายแล้วครับ
ใหญ่มาก
วันนี้มาแค่นี้เลย คำพังเพยในนี้ อันนี้คือคำพังเพย ทั้งหมดเลยเหรอ หลวงของงูเห่า ใช่ไหมรู้ดิใช่ไหม อย่างกระตุกนวดเสือ
เคย
ไปเราไปนี่ก่อนเลย ดูดิดูดิ
อู้เรือ
อืม อันนี้เรือสำเภา อันนี้แม่ย่านางเรือ
แล้วอยู่ในอันนี้แล้วเหรอ
อ่ะอันนี้เราอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว นี่เป็นเรือ
เรือนะคะทุกคน
เรามาไหว้แม่ย่าเรือก่อนเนาะ ไปทุกคน แล้วเราดูความเขาทำวิจิตรมาก ดูนี่อันนี้คือเอื้อมก็เห็นน้ำเลยเนี่ย อันนี้มาดูนี่ก่อนก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบน ไปกราบสรีระธาตุลองมาดู เรือจำลองกันอีกหน่อยก่อนเห็นไหมนี่นี่เขาทำสวยไหม มา ไป โอเค ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปกราบสักการะบรมสารีริกธาตุกัน เรามาบนดาดฟ้าเรือแล้ว มาเราต้องเดินไปทางหัวเรือ ไปทางนี้ก็ได้
อุ้ยแสบตามากเลย
นี่มองไปทางโน้นจะเห็นหลวงปู่ทวดด้วยนะ
นู่น
นะ อันนี้ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุกันนะครับ ไปพอเรากราบสารีริกธาตุเสร็จเราก็ลงไปข้างล่าง เพราะเดี๋ยวจะมีทางออก ไม่ได้ออกทางเดิมนะครับ ไปตอนนี้เราลงมาปุ๊บก็จะเจอทางออกแล้ว ใต้นี้เย็นมาก อันนี้เราก็จะคืนกระเป๋า
อันนี้คืออะไรหมาเห่าเครื่องบิน
ฮะ
หมาเห่าเครื่องบิน
อืมอันนี้คนโกหก อ่านี่ดูนี่ลง
คืออะไร
เนี่ยอมพระมาพูดก็ไม่ เชื่อนี่อันนี้ นี่ก็
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้ อันนี้เราเอาถุงคืนเขากันด้วยนะ
อันนี้ล่ะ
อะไร ลูกไก่ในกำมือ สุภาษิตทั้งนั้นได้เนี่ย
ก็ใช่ไง
เอาคืนเขาทุ่งอ่ะ ไปถึงอังออกแล้วเราก็จะมาเจอกับเทพเจ้าทันใจนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ นี่ครับออกมาแล้วข้างนอกออกมาจากใต้ท้องเรือแล้วไป
เออนี่ป๊าป๊าเป็นฝูงเลย
แล้วก็เดินไปตามทาง
เป็นฝูงเลย
อืมอันนี้ก็มีปลาเป็นเรื่องปกติ
เออนั่นตัวอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
อืม
ปลาปลาปลาช่อนเหรอ
ไปดู
ปลาดุก
ไป
ปลาดุกเอ้ยปลา
ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้านค้าขายของกันนะครับ
เราสามารถให้อาหารปลาได้ ได้ไหม
ได้ก็เมื่อกี้มีจุดจำหน่ายอาหารป่า
ไหน
แถบซ้ายเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเต่าเนาะโน่นอาบแดด
อืม
อ๋อมันที่มันโอ้ปลาเยอะ
อืม อ่ามันก็ร้อน นี่ไง
ปลาเนี่ยเยอะมาก
ป่าเพียบไปหมดให้อาหารได้ อ่าอันนี้
ดูเต่าดิ
เป็นศูนย์อาหาร
เต่าอาบแดดมันเป็นชื่ออะไร
นี่อันนี้ไงที่ให้อาหารปลา ยี่สิบบาท
หันเลยยี่สิบ
อืม แล้วอันนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ
ป๊านุ่นเต่า ป้าเห็นเต่ามันโผล่หัวขึ้นมาไหม
นี่เรามาวันธรรมดานะร้านค้าก็เปิดน้อยหน่อย
เห็นมาก เห็นมาก ผมเป็นงานเรื่องนั้น
นี่บรรยากาศรอบๆยังใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ ผมชอบนะครับ อ่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต เขาแบบว่าทำแบบ ดูดิ ดูดิ แต่ว่าเห็นเส้นเลือดเลยที่ข้อมือท่าน โอเคครับ วันนี้ก็ลากันที่ตรง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณที่รับชมคลิป ของผม Pituck on tour นะครับ ฝากด้วยนะครับ